สวัสดีครับนี่ก็เวฟ125ปี2025นะครับก็จะมาสอนวิธีเปลี่ยนนะครับตะกร้าหน้านะครับวิธีไม่ใช่วิธีใส่นะครับตะกร้าหน้านะครับ อันดับแรกนะครับก็เอาน็อตนะครับ2ตัวนะครับตัวนี้นะครับหรือจะคล้ายไว้ก่อนก็ได้นะครับคล้ายให้ลมๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีน็อตข้างหลังนะครับ2ตัวนะครับตรงปลายนิ้วผมนะครับซ้ายขวานะครับ ก็น็อตออกเสร็จก่อนนะครับแล้วก็จะมาสอนวิธีเอาถอดซูซีชิ้นนี้นะครับ ถ้าลงมาจากข้างล่างนะครับนี่ก็จะเป็นตะกร้าหน้านะครับตรงรุ่นนะครับข้างในนะครับก็จะมีนะครับขายึดตะกร้าหน้านะครับ1ตัวนะครับแล้วก็แถมมาพร้อมกับน็อตนะครับ3อันนะครับ ในตัวตะกร้านะครับก็จะมีน็อตนะครับ3ตัวเหมือนกัน3ตัวเหมือนกันนะครับก็น็อตยึดตะกร้าหน้านะครับ ตะกร้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นตะกร้าของ S2C นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับก็จะเป็นของ Honda นะครับ S2C นะครับ ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับเพราะว่า ในตัวที่เป็นกันลายนะครับค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่พอสมควรนะครับ สามารถบรรทุกหนักได้นะครับข้างหน้านะครับ ทีนี้ก็จะมาเริ่มจากข้างบนนะครับ ถ้าน็อตออกเสร็จนะครับก็ดึงนะครับจากข้างบนนะครับขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับไม่ต้องกลัวมันหักนะครับดันขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ดันออกเฉียงๆนะครับ ดูน็อตนะครับปึ๊บแบบนี้นะครับเพราะจะเป็นตัวล็อกนะครับข้างในนะครับเขี้ยวล็อกแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าขึ้นมาข้างบนนะครับมันจะเป็น กริปสีขาวนะครับที่ล็อกกับร่องตรงนี้นะครับสี่เหลี่ยมนะครับซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวใส่โครงเหล็กก่อนนะครับเดี๋ยวให้มาสอนวิธีประกอบอีกทีนะครับ ทีนี้นะครับใส่โครงเหล็กเข้าไปนะครับก็ใส่น็อตตัวบนก่อนนะครับอย่าเพิ่งไขแน่นนะครับเกินนะครับก็หมุนเข้าไป2-3เกลียวก่อนนะครับแล้วก็มาใส่ตัวล่างนะครับอีก2ตัวนะครับถ้าเกิดเราไขน็อตแน่นเกินนะครับทีนี้มันจะขยับไม่ได้นะครับรูน็อตนะครับก็หมุนเข้าไป2-3เกลียวนะครับถ้าเกิดเข้าทั้ง3ตัวแล้วนะครับค่อยไขน็อตนะครับให้ตึงมือแค่นั้นพอนะครับ ที่นี่นะครับถ้าเกิดเราใส่โครงเหล็กนะครับข้างในเสร็จแล้วนะครับต่อมาก็มาปิดนะครับ ตัวซุดซีนะครับฝาครอบนะครับ อันดับแรกนะครับก็รู2รูนะเอารูตรงนี้นะครับกับรูตรงนี้นะครับก็ให้กิฟสีขาวนะครับมาประกบก่อนนะครับแล้วก็แค่มือดันเข้าไปนะครับตรงๆครับแบบนี้นะครับ ก็วางลงก่อนนะครับถ้าแน่ใจว่ากิฟตรงปุ๊บนะครับข้างบนนะครับซุดสีตรงแบบนี้นะครับเอามือกดเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับแบบนี้นะแบบนี้แบบนี้นะครับ ไม่ยากนะครับไม่ต้องกลัวมันหักนะครับ ทีนี้นะครับก็ยึดน็อตนะครับน็อต4มิลนะครับน็อตแบบนี้นะครับพูดผิดนะครับน็อต5มิลนะครับตรงนี้นะครับ ซ้ายขวานะครับ ด้านหน้านะครับก็ใส่ตะกร้าเข้าไปนะครับพร้อมกับตัวน็อตนะครับ น็อต2ตัวนี้จะเป็นน็อตยาวนะครับด้านล่างจะเป็นน็อตสั้นนะครับ นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตัวตะกร้าหน้านะครับก็สามารถใส่รุ่นไหนได้บ้างนะครับตั้งแต่ปี 2022 นะครับถึงปี 2025 นะครับที่เป็นเครื่องชมนี้นะครับ เครื่องชมใหม่นะครับก็สามารถใส่ด้วยกันได้นะครับ ก็จะหล่อๆประมาณนี้นะครับ